เนี่ยก็ไปฟันเอาอย่างเงี้ย อัพเลเวลตั้งแต่เลเวลหนึ่งใหม่ทั้งหมด ค่า engram ทั้งหมดเนี่ยจะมี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เอาเลยนะ ก็สวัสดีทุกคนด้วยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช็อกเกอร์นะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม ARK Survival Evolved กันเดิมนะครับผม คือเมื่อเล่นไปได้สักพักเนี่ย ทุกคนจะมีปัญหานะครับ ก็คือ engram ไม่พอหรือว่าคะแนนในการปลดล็อกอันนี้นะฮะ ปลดล็อกของที่จะทำในการ craft ต่างๆเนี่ยคะแนนไม่พอ อย่างตอนนี้เนี่ยก็คะแนนเยอะอยู่นะห้าร้อยกว่าเลย คือแบบ ถ้าคะแนนในการปลดล็อกไม่พอต้องทำไง แนะนำให้ทำเป็นยาสำหรับรี engram แล้วก็รีเลเวลนะครับผม เดี๋ยวจะไปทำกันเลย ถ้าจะทำได้เนี่ยมันต้องมีครกนะครับ มันปลดล็อกได้ตั้งแต่เลเวลหกอ่ะหกอันนี้นะฮะ คือแล้วก็มี cooking pot ก็คืออันนี้ ปลดล็อกตั้งแต่เลเวลแปดนะฮะ ก็คืออันนี้นั่นเองนะครับผม ก็ส่วนผสมหลักๆนะครับ ก็เข้ามาที่ครกเลย ส่วนผสมเนี่ยมันจะใช้ตั้งแต่ อี narcotic อันนี้นะคะ ก็คือยาสลบ แล้วก็อันนี้ stimulant เนี่ย คือเป็นยาแก้อะไรอะยาแก้สลบนะฮะ ต้องใช้อย่างละ เจ็ดสิบสอง อัน ก็คือใช้ narcotic เจ็ดสิบสอง อัน แล้วก็ stimulant เจ็ดสิบสอง อัน ซึ่งยาพวกนี้เนี่ยมันต้องปลดล็อกอีกนะฮะ ต้องมาปลดล็อกในที่ตรงนี้เนี่ย narcotic ปลดล็อกได้ที่เลเวลหก ส่วน stimulant เนี่ยปลดล็อกได้ที่เลเวลสิบเอ็ดนะครับ พอปลดล็อกเสร็จเนี่ยมันจะมาขึ้นที่ e โคกเนี่ยนะฮะ เออ ปลดล็อกมาที่ครก แล้วคราวนี้เนี่ยเราก็ต้องมาหาของมา craft กัน ซึ่งของสำหรับ craft narcotic อันแรกเนี่ยจะใช้เป็น narcoberry แล้วก็เนื้อเน่านะฮะ เนื้อเน่าก็คือเนื้อปกติแบบนี้นะครับผมปล่อยไว้นานๆแล้วมันจะเน่ากลายเป็นแบบนี้ก็เอามา craft อ่าแล้วส่วน narcoberry หาจากไหนก็ไปเก็บเอาตามแบบว่าเบอร์รี่ตามป่านะฮะแบบเนี้ย แบบนี้นะครับผม เบอร์รี่แบบเก็บตามป่าแบบเนี้ยปกติเลย ก็เก็บเก็บมามันจะได้ narcoberry มา ถ้าแบบมันช้าหรืออะไรเงี้ย เราจะสามารถใช้เป็นไดโนเสาร์กินพืชอย่างเช่นตัวคอยาวงี้นะคะในการเก็บเบอร์รี่ให้กดฟาดไปเงี้ย มันจะได้เบอร์รี่ narcotic มานะฮะที่พวกนี้นะครับผมก็เอามาใช้ ก็เอามาใช้อย่างนี้แล้วก็กดค้ามา เจ็ดสิบสอง อัน แล้วก็ใช้อันนี้อีก stimulant นะครับผม ซึ่งอี stimulant เนี่ยมันจะใช้เป็น stimberry แล้วก็ spark powder ซึ่ง stimberry เนี่ยก็ใช้เหมือนวิธี narcoberry เหมือนแบบเมื่อกี้นะครับผม แล้วก็มีอย่างนึงก็คือ spark powder นะครับ spark powder เนี่ยต้อง craft ปลดล็อกได้ที่เลเวลแปดนะฮะ ก็คืออันนี้นั่นเองนะครับผม พอปลดล็อกเสร็จเนี่ยมันต้องใช้ flint กับ stone ก็เราไปขุดตามหินมา เอาอะไรไปขุดก็ได้นะฮะ เออ แล้วก็ craft มาประมาณ เจ็ดสิบสอง อันเหมือนเดิม โอเค แล้วคราวนี้เนี่ยมันก็จะใช้เป็น อันนี้ ยี่สิบสี่ อัน ก็คือเป็น cooked prime meat สำหรับอันนี้นะครับผมเราต้องไปหาอย่างแรกเลยคือเราต้องไปหาเอาเนื้อน่องจากสัตว์ใหญ่ๆก่อนนะครับผม ก็อย่างเช่นเนี่ยอีงูงี้ก็ได้นะคะก็ไปฆ่ามา เดี๋ยวจะฟันฟันยัง ฟันโดนไหมเอ่ยฟันโดนอยู่นะฮะก็ฟันฟันมาเลย โอเคเมื่อได้มาแล้ว เดี๋ยวเอาอีนี่ด้วย เออ เมื่อได้มาแล้วนะฮะ เอ้า ไม่ได้เหรอ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปเอาอีช้างนี่ก็ได้ บวกเลย ห้าวอยู่นะฮะ เนี่ย ก็ไปฟันเอาอย่างเงี้ย ต้องฆ่านะครับ ถึงจะได้ โอเค ได้ ก็ฟันเอาตามศพมันนะฮะ โอเค เมื่อได้มา หน้าตาของมันจะเป็นประมาณนี้นะฮะ ก็คือเนื้อน่อง มันจะ drop ได้จากสัตว์ใหญ่ๆแบบเมื่อกี้นะครับผม เมื่อได้มาแล้วเนี่ย เราก็ต้องเอาไปทำการแบบว่าเอาไปย่างนะฮะ เอาไปย่างที่ไหน ก็เอามาย่างที่แบบเตาไฟอย่างเงี้ย เตาไฟปกตินะครับผมก็กดเอาเข้าไป กดย่าง ต้องรอแป๊บหนึ่งมันจะขึ้นสีม่วงๆอย่างเงี้ยฮะ ก็รอแป๊บหนึ่ง อ่า เมื่อย่างเสร็จแล้วมันจะได้หน้าตาแบบนี้นะฮะ ต้องใช้ ยี่สิบสี่ อัน อย่างต่อไปเนี่ยจะใช้เป็นเห็ด rare แล้วก็ดอกไม้ rare นะครับ ซึ่งอีสองอย่างเนี่ยจะหาได้จากไหนก็ก็ใช้วิธีแบบว่า อย่างแรกเลยนะ คือไปเก็บจากรังบีเวอร์ หายังไงก็เนี่ยมันจะมีแบบว่ารังอยู่อย่างเงี้ย ก็บินไปเก็บเลย เนี่ยแบบนี้นะฮะ ก็ก็จะเข้ามาแล้วก็เปิด เปิดเข้ามา เปิดแล้วก็ take all เลย เนี่ยมันจะได้แบบว่า มันจะได้แบบนี่นะครับผมเป็นดอกไม้ rare นะครับผมก็อันนี้ไม่ได้หายากอะไรขนาดนั้นหรอกนะฮะ เดี๋ยวจะมาเก็บเพิ่ม เฮ้ย เนี่ย อันนี้ก็จะได้เห็ด rare มาด้วยอะดอกไม้ rare กับเห็ด rare ใช้อย่างละเท่าไหร่ ใช้อย่างละยี่สิบพอนะครับ แล้วก็มี Mejoberry อีกสองร้อยนะครับ ซึ่งหาจากไหนก็ไปหาจากเบอร์รี่ปกตินี่แหละนะฮะ หรือว่าจะใช้เป็นอีคอยาวเนี่ย ฟาดฟาดเอามันก็จะได้แบบได้เบอร์รี่แบบ Mejoberry มาสีม่วงๆนะครับผม ของก็จะมีแค่นี้แหละ แล้วก็มีขวดใส่น้ำเนี่ย ขวดใส่น้ำเอาใส่เข้าไป แล้วก็มีไม้ที่เป็นเชื้อเพลิงนะฮะ เมื่อของครบแบบนี้แล้วนะครับผม เดี๋ยวจะทวนของอีกรอบนึงนะฮะ ก็มีเมแบบ narcotic ยาสลบ เจ็ดสิบสอง อันนะฮะ stimulant เจ็ดสิบสอง อัน rare flower หรือว่าดอกไม้หายากเนี่ย rare flower นะครับผม ยี่สิบ อัน rare mushroom หรือว่าเห็ด rare เนี่ยอีก ยี่สิบ อัน เราก็ใช้เป็น cooked prime meat นะครับผมก็คือเนื้อน่องย่างแล้วนะฮะ ยี่สิบสี่ อัน แล้วก็มีขวดใส่น้ำหรือถุงใส่น้ำอะไรก็ได้นะครับผม แล้วก็ใช้เป็นไม้ที่เป็นเชื้อเพลิง ของก็มีประมาณนี้แล้วกดทำเลยนะฮะ เมื่อกดทำเสร็จเนี่ยมันจะขึ้นแบบหลอดสีม่วงๆนี้ใช้เวลาหนึ่งนาทีนะครับผมในการ craft ก็รอไปนะฮะ จะได้แล้วจะได้แล้ว จะได้แล้วจะได้แล้วจะได้แล้ว โอเค เมื่อได้แล้วนะครับผม หน้าตาของมันจะเป็นประมาณนี้นะครับผม มีวันหมดอายุด้วย ก็เก็บเข้ามานะครับผม เนี่ยเวลาจะใช้นะครับผมก็กด shift กด shift ตรงนี้นะฮะ คืนนี้เนี่ยมันจะ reset แบบว่า engram แล้วก็แบบเลเวลใหม่ทั้งหมดเลยนะครับผม ถ้าเราตกลงเนี่ยก็กด accept ด้านซ้ายนะฮะ กดปุ๊บ นี่เมื่อมาดูที่เลเวลนะครับผมมันจะเริ่มเริ่มให้เราแบบอัพเลเวลตั้งแต่เลเวลหนึ่งใหม่ทั้งหมดเลยนะครับผม ซึ่งใครอยากจะให้อัพเท่าไหร่เนี่ยก็แล้วแต่เลยนะฮะ อัพเลเวลเสร็จแล้วมันจะมาให้เลือกนี่ก็คือเป็น engram ทั้งหมดเลยนะฮะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เลเวลเจ็ดสิบเจ็ดอยู่ engram ค่า engram ทั้งหมดเนี่ยจะมี หนึ่งพัน แปดร้อยเก้าสิบ คือมันจะให้เราแบบเลือกอัพใหม่ทั้งหมดเลยนะครับผม ก็เป็นไงกันบ้างสำหรับคลิปนี้นะฮะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ได้นะครับผม สำหรับคลิปหน้าเนี่ยอยากให้ทำอะไรต่อนะ สามารถแบบว่าเม้นบอกได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ไปแค่นี้เลยครับ บ๊ายบาย